พบกันอีกแล้วนะคะกับ Nano On Tour วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน Cable Work ร้าน Cable Work นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวแทนจำหน่ายของ Nano ค่ะ อยู่ที่ย่านสุขาภิบาล ห้า ร้าน Cable Work นะคะ มีสินค้า Nano มากมายหลายรายการเลย จะมีรายการอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันค่ะว่าที่ร้าน Cable Work มีอะไรบ้าง และตั้งอยู่ที่ไหนเผื่อว่าลูกค้าสนใจจะมาซื้อของค่ะ ที่นี่ Cable Work เนี่ยมีขายสินค้าอะไรของ Nano บ้างคะ
ผมมีทุกอย่างครับมีท่อมีบล็อกลอยมีปลั๊กกาวคู่
แล้วที่ร้าน Cable Work นี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
เออถนนสุขาภิบาลห้าครับตรงข้ามไปรษณีย์
ท่ออ่อนลูกฟูกของ Nano ก็มีนะคะ มียาวไปจนถึงข้างในนู้นเลย ตู้ไฟสวิตช์บอร์ดรุ่นใหม่ของเราก็มีนะคะ ขนาดความหนา ศูนย์จุดเจ็ด มิลค่ะ หรือจะเป็นหลอดไฟก็มีไม่ว่าจะเป็นหลอด bulb floodlight ยู เอฟ โอ High Bay หรือว่า street light ค่ะ มีครบเลย ถือว่าเป็นร้านที่มีสินค้า Nano เยอะมาก ๆ เลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาใช้บริการที่ร้าน Cable Work นะคะ สุขาภิบาล ห้า ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเรามาจัดกิจกรรม Nano On Tour ที่ร้าน Cable Work นะคะ เจอที่ไหนแจกที่นั่นค่ะ หนูเห็นพี่ซื้อกำลังเลือกซื้อสินค้าอยู่เลยของ Nano แปลว่าพี่รู้จักแบรนด์เรานะคะ
ราคาถูก แล้วก็ทนครับ
อ่าราคาถูกแล้วก็ทนแปลว่าซื้อบ่อยใช่ไหมคะทำไมพี่ถึงตัดสินใจซื้อสินค้าของ Nano คะ
อ๋อเพราะว่าเขาเคยซื้อแล้วรู้สึกว่า คุณภาพใช้แล้วก็โอเคละวันนี้เลือกซื้อสินค้าเลยครับเกี่ยวกับพวกข้องอข้อต่อไปเดินสายพวกสายไฟครับ
อ่าค่ะ ร้าน Cable Work ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของ Nano นะคะ อยู่ที่ย่านสุขาภิบาล ห้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนสนใจเนี่ย ก็สามารถมาสั่งซื้อสินค้าได้ที่นี่ค่ะ
ครับ Nano ก็เป็นเป็นเป็นสินค้าที่ ถ้าถ้าโซนสายสายใหม่นี่น่าจะเป็นสินค้าที่ยอดขายอันดับหนึ่งของร้านเคเบิลเวิร์กนะครับของ Nano นะมีอุปกรณ์ทุกอย่างทั้งท่อไฟอุปกรณ์สวิตช์ปลั๊กนะครับมีทุกอย่างที่ให้ลูกค้าเรียกว่า สร้างบ้านหลังนี้นี่ จบได้ด้วย Nano ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
สำหรับกิจกรรม Nano On Tour นะคะ ครั้งหน้าเราจะไปเจอกันที่ไหน อย่าลืมติดตามทุกช่องทางของ Nano นะคะ เจอพวกเราร้านไหนแจกร้านนั้นค่ะ